สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอัปเดตเส้นทางเดินรถนะครับ พร้อมกับแจ้งข้อมูล การเปิดรับสมัครงานนะครับ ก็จากทางหลวงหมายเลข 346 ตัดเข้าสู่ทางหลวงหมายเลข 3004 นะครับ ก็คือถนนไทรน้อยเนี่ยนะครับ ตำบลราชนิยม อำเภอไทรน้อย จังหวัดนนทบุรีนะครับ ก็จะมีนี่นะครับ เป็นป้ายเปิดรับสมัครนะครับ เด็กติดรถส่งของ แล้วก็ช่างหุ้มโซฟานะครับ เบอร์โทรติดต่อ 091 719 5146 นะครับ ใครสนใจก็ติดต่อไปเลยครับ อยู่ก่อนถึงวิทยาลัยเทคโนโลยีทางการแพทย์ และสาธารณสุขกาญจนาภิเษกนะครับ แล้วก็มีเนี่ยครับ ตลาดปานเจริญครับ แต่ไม่เห็นมีป้ายเปิดรับนะครับ ขับมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีอีกนี่นะครับ เป็นโรงงานพสิษฐ์ปุ๋ยไทยอินเตอร์นะครับ ก็เปิดรับสมัครพนักงานด่วน ช่างกลโรงงาน 1 ตำแหน่ง ธุรการพนักงานบัญชี 1 ตำแหน่ง ฝ่ายผลิตรับทั้งชายและหญิงนะครับ หลายอัตรา เบอร์โทรติดต่อ 02 922 3842 นะครับ อีกเบอร์หนึ่ง 081 780 9997 นะครับ ก็ลองติดต่อสอบถามดูนะครับ เป็นถนนเลนสวน บริษัทนี้ก็ตั้งอยู่ที่ 57 หมู่ 1 ถนนไทรน้อย ซอยราชบัวหลวง ตำบลราชนิยม อำเภอไทรน้อย จังหวัดนนทบุรีนะครับ 11150 เส้นทางนี้มุ่งหน้าไปบรรจบที่ถนนบางบัวทองสุพรรณบุรีนะครับ สายเมนหลักเลย ก็ยังมีอีกหลายบริษัทเลยนะครับ ทั้งซ้ายและขวา ถ้าใครสนใจหางานทำเนี่ย ขับเลาะๆมาดูได้ครับ มีบริษัทเยอะมากเลย